จ้าทอดปลาจ้าทุกคนจ้ากำลังร้อนแล้วจ้าน้ำมัน วันนี้บ้านนาพาพี่น้องมาทอดปลาดุกด้วยจ้า ทอดปลาดุกจ้าทุกคนทอดปลาดุกด้วยจ้า กับข้าวเช้านี้ ทอดปลาดุกจ้าพี่น้อง เมนูนี้ทอดปลาดุกส้มตำทอดปลาดุกแล้วก็จะไปตำส้ม ปลาดุกบ้านจ้ะพี่น้องปลาดุกบ้าน อันนี้ว่าตากแห้งได้จ้าทอดปลาดุกสด กลับข้างได้หรือยังดูสิ ใกล้สุกแล้วจ้าใกล้สุกแล้วพี่น้อง หอมหอมแล้วจ้าหอมแล้วหอมแล้ว น่ากินบ่จ้าทอดปลาดุกสดๆจ้านี่บ่ได้ตากแห้งเด้ออันนี้ปลาดุกสด ใส่อีกค่ะอีกรอบหนึ่ง ทอดปลาดุกนาบ้านเฮาพี่น้อง ทอดปลาดุกนา ปล่อยทิ้งไว้จะเพิ่งไปกลับด้วยจ้า เอาไว้จักหน่อยค่อยกลับ จะได้บ่ติดกระทะค่ะพี่น้องทอดปลาดุกนาจ้า เสร็จแล้วค่ะ สุกแล้วจ้า น่ากินมากเลย เดี๋ยวไปตำส้มกันพี่น้อง ไปตำส้มกันกับ ทอดปลาจ้านี่ทอดปลาดุกเด้อพี่น้อง วันนี้บ้านนาฟ้าใส พาพี่น้อง มาทอดปลาดุกยามมื้อเช้านะจ้า เมนูอาหารเช้านี่มันยามเว็นเด้อพี่น้อง ยามเช้าเด้อจ้านี่สิได้ตำส้มกินกับคือเก่าล่ะพี่น้องยามได้กินตำส้มผักกระถินเตี้ยก็เก็บมาเต็มอยู่จ้า น่ากินบ่จ้าทุกคน ทอดปลาดุกบ้านจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นปลาดุกสดเด้อพี่น้องบ่ได้ปลาดุกแห้งเด้อจ้าทอดปลาดุกสด น่ากินไหมคะกรอบๆจ้าทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มารับชมเป็นกำลังใจบ้านนาฟ้าใสขอฝากกันด้วยจ้าขอฝากช่องบ้านนาด้วยเด้อ วันนี้มาทอดปลาดุกจ้ะทอดปลาดุกบ้าน ทอดกรอบๆนะจ๊ะพี่น้อง เมนูทอดปลาดุก ขอฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า บ้านนาฟ้าใส ช่องน้อยๆฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องนะคะขอบคุณนะคะจากคลิปนี้เอาไว้สวัสดีก็นะพี่น้องจากคลิปหน้าพอกันไหม จ้ะ เบิ่งปลาดุกนะจ้าปลาดุกทอดกรอบๆใหม่ๆจ้ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ